ด้านหนึ่งก็ได้เห็นผู้นำของชาติสหภาพยุโรปประสานเสียงกันประณามรัฐบาลทหารเมียนมาที่ได้สั่งตัดสินจำคุกออง ซาน ซูจีเพิ่มเติม ขณะที่รัฐบาลทหารเมียนมาก็ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจกับท่าทีของทางยุโรป และหันไปกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซียมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงความพยายามที่จะลบชื่อของออง ซาน ซูจีออกไป ในฐานะตำนานนักสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
มินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเดินทางถึงรัสเซียแล้ว นี่เป็นการเยือนรัสเซียครั้งที่2ห่างกันไม่ถึง2เดือนเพื่อร่วมประชุมเศรษฐกิจ Eastern Economic Forum 2022 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-8 กันยายนที่วลาดิวอสต็อก รัสเซีย นอกจากการร่วมประชุม มินอองไลน์จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลของรัสเซีย เน้นประสานความร่วมมือและเชื่อมความสัมพันธ์ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั้งสองชาติถูกคว่ำบาตรจากตะวันตก การเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับรัสเซียของเมียนมาเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของชาติยุโรป โจเซฟ บอเรล หัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรป ทวิตข้อความเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ระบุว่าสหภาพยุโรปประณามคำตัดสินจำคุก 3 ปี และใช้แรงงานหนักต่อออง ซาน ซูจี ด้วยข้อหาโกงการเลือกตั้ง ว่าไม่ยุติธรรม เรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองทุกคน การตัดสินโทษจำคุกออง ซาน ซูจีครั้งล่าสุด ทำให้เธอเผชิญโทษจำคุกร่วม 20 ปี ตั้งแต่การละเมิดมาตรการโควิด -19 จำคุก 2 ปี การถือครองวอกกี้ทอกกี้ผิดกฎหมาย จำคุก 4 ปี คดีรับสินบน จำคุก 5 ปี คดีคอร์รัปชันเกี่ยวกับมูลนิธิดอคินจี จำคุก 6 ปี และล่าสุดข้อกล่าวหาโกงการเลือกตั้ง จำคุก 3 ปี ออง ซาน ซูจี ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่เธอยังต้องเผชิญกับคดีความอีกมาก ซึ่งหากถูกตัดสินว่าผิดทั้งหมด จะต้องเผชิญโทษจำคุกร่วม 190 ปี โนลีน เฮเซอร์ ผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติเรื่องเมียนมา ออกมาระบุว่าจะไม่เดินทางไปเมียนมาอีก หากไม่ได้รับอนุญาตให้พบกับออง ซาน ซูจี พร้อมแสดงความกังวลถึงสุขภาพของอดีตผู้นำเมียนมา นอกจากคดีอาญา ออง ซาน ซูจียังต้องเผชิญคดีแพ่ง เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ศาลเมียนมาอนุมัติให้ขายบ้านพักของเธอในย่างกุ้ง เพื่อแบ่งทรัพย์สินตามคำร้องขอของอองซานอูพี่ชาย ที่เดินหน้าฟ้องร้องมาตั้งแต่ปี 2001 ด้านรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาเมียนมา ตอบโต้ด้วยการประกาศให้บ้านพักริมทะเลสาบอินเล ซึ่งอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาเคยถูกคุมขังอยู่ไม่ต่ำกว่า 15 ปี เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ห้ามขาย ห้ามรื้อถอน หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย บ้านเลขที่ 54 ถนนมหาวิทยาลัย เป็นสถานที่ที่สองพี่น้องออง ซาน ซูจีและอองซานอู่เติบโตมา ปี 1988 การเสียชีวิตของดอคินจี แม่ของออง ซาน ซูจี เกิดขึ้นพร้อมๆกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เข้มข้นขึ้น อองซานอู่พี่ชาย ซึ่งขณะนี้ถือสัญชาติอเมริกัน แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ขณะที่ออง ซาน ซูจีถูกคุมขังในบ้านพักครั้งที่สอง อองซานอู่ยื่นฟ้องน้องสาวต่อสิทธิ์ในการถือครองบ้านของครอบครัว อองซานอู่มีสัมพันธ์อันดีกับพลเอกขินยุนอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 9 ของเมียนมา หลังออง ซาน ซูจีได้รับการปล่อยตัวในปี 2010 และเมียนมาเปลี่ยนผ่านสู่การปกครองโดยรัฐบาลพลเรือน
Those who have been saying that there is tension between the United States and this country must be a truly functioning
บ้าน หลังนี้ เคยต้อนรับผู้นำระดับโลก หลายคน
democracy in line with the
ทั้งอดีตประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตัน ไปจนถึงอดีตเลขาธิการสหประชาชาติบันคีมุน ล่าสุดพี่ชายของออง ซาน ซูจี ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเรื่องการขายบ้าน ระบุว่าเป็นเรื่องส่วนตัว และไม่เห็นว่าบ้านหลังนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ท่าทีที่นักวิเคราะห์หลายคนเห็นตรงกันว่าไปในทางเดียวกันกับกองทัพเมียนมา ที่ต้องการลบภาพการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของออง ซาน ซูจี และประวัติศาสตร์ของเมียนมา ชลันทรโยธาสมุทรไทย PBS รายงาน